นี้นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิปดพฤศิกายนต้องหลักากสองพันห้ากสิบเจ็ดเป็นวันที่แปรที่พระเจ้นานฤทธิเดชสบายจิตเริ่มสวดมนตวลาสิบเาจุดศูนย์นงนขอถวายเสียงสวสดสายาย พระสูตรพระปริตและมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัตริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอเจิดของข้าพเจ้าตรงตั้งมัน่นมีสติและเลื่อได้มีสมาธิจดจอในอัคร,พระพย่อชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเุิน เวสุอัตระขัจฉันตุเทวตาสัตทมมังมุนิราสะสะสุนันโตสัพโคโมขะทางสัจเกกามีจรูเปคลิสิกะวะลัทธเจตุเวเควิมาณีทีเปรักเทจักคามีตัปปุวะนักหาเนเฆหาวัตถุมะหิ เหตีพัมมายันตุเทวะยะรัะถาพระิสเมยักขคันคัพภานาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวะระจะนางสาถาวเมสุนันตูธรรมสวณะการูอัยมัทันตาธรรมสวรรการูอัยมัทันตาธรรมสวรร การูอายมทันตาคำาพตนะโตสมาสมพุทธนักโมตสุทตัวตสมาพนัโตสตัตสมาสมพุทธะพุทธังรัตนังพุทธังสรนังามิธรรมังสรนังามิสงขังสรนังามีทุติยปิพุทธทางสรนังกชามิทุติยปิธรรมังสรนังชามิ ทุติยามปิสังขังสารนังกจามิตติยามปิพุทธังสารนังกจามิตติยามปิธรรมังสารนังกจามิตติยามปิสังขังสารนังกจามินัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัเฒนะโสติเมเหตุตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัเฒนะโสติเมห้นตุสัพพทา อัติเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวลังเอเตนะสัตวัตเชะนะโซติมีวันตุสัพพทาเอวเมสุตัมเอกัางสมัยังประวัตเกสุงวิหะรัติัปิละวัตุสัมิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัเตเิหิสัเพหิวะอะระหันเตหิปัสสาหิจะโลกะธาตุหิ เทวตาเยภัยเยนาสันนิปัติตาหุนติพระขวัญตังทัสนายภิกขุสังคัญจากอัะโคจะตุน,นังสุทธาวาสก,กายการนังเทวานังอิตาธโมสิอัยังโคพะครวาสกเกสุวิหารติกะปิระวัตุสมัมมิมหาวเนมหาตา พิกุสังเคนะสัจฉิงปัญจมตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหเทวะอระหังเตหิทัสสะหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยภะยีนะสันนิปปตาปิสันนิปตป,นนปตาตาหุนติภะควันตังทัสสะนายังภิกขุสังขันจะยันนูนนะมะยังปิเยนะ ขวาวเทนุปัสังกเมยยามะอุปัสังกมิตวะปะขวัตโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยยามาติอัคคูตาเทวตาเสยอัทาปิมานามะภะระวาอุอิโสสัมวินจิตังวาพาหังปะสาเลยยะปะสาลิตัง วาภาหังสัมมิเชยนะเอวะเมวะสุทธาวะเสสุเทเวสุอันตะลาหิตาพาตระขาวโตภูรโตปาตุระหังสุอัตถะโคตาเทวะตาภะขะวันตังอภิลาอภิวาติตะวาเอากมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโค เอกาเทวตาปะคะโตุสันติเกอิมังตาทั้งอภาสริมหาสัมโยปะวะอัสสมิเเทวกายะสมาคตาอัคตตามหาอิมังธรรมะสัมยังรักิตาเอวะอปารคิจิตาสัมคันติอัตโคขอภราเทวตาผาขวัตุสันติเกอิมังคา ทั้งอภาสิตัตระรพิคโวสมาทะังทั้งสงิจตังอัตตะโนสุชุกะมกังสุสารรทีวะเนตานิขะเีตะวาอินทริยานิรักขันติบันติตาติอัตถะโคอัปาลเทวตาอปภะคะวะโตสันติเกย,ยมังคามาอภาสิ เชตวาชีลังเฉชิตวะชีลังเชตวาปาลิกังอ,อินทะชีลังโอหังจากมณีชาติจากันติสุตภะวิมะราจากคูมัตาสุทันตสุสุนาคาติอัคกโกูปะอัปะราเทวตาภะขวันโตสันติเกอิดมังคาทางอาภา สิเยเกยติพุทธังสระนังคาตาเสนะเตคามิสันติอป,ปายะภูมิปาหายะมานุสังเทห์เทวะกายังประริปุเตสันติติภะทโคภะคะวาภิกขุอามันตเตอามันเตสิเยภะเยนะภิกขเวทัสสัง z o โลกธาตุ zoom เทวต่า สันติปติตาหนติตตะท้าขะตังทศนาอย่างพิคูสำคัญจะเยปิเตปิกะเวอภัยสงอติตะมันคานังอรหันโตสามาสัมพุธทธาเตยังปิภัควันตานะังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอภัยสงเสยยะทาปิไมหังเอตารักหิเหปิ เอพิขคเวภวิสันติอนาคตามะทานะอระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตยสัมปิภะคะวันตานังเอตัปะระมาเยวะเทวตาสันติปัติตาภวิสันติเซยะทาปิไมฮังเอตตระปิอจิขิสามิพิขคเวเทวกายานังนามานิกิตติอิสามิพิขคเวเทวกายานังนามานิ เทติสามิพิกเวเทวกานากายานานามนิตังสุนาตถสาธุกังนะมมนะสิกะโลธาภวิสามิติเอวมภะพันเตติโคมิพิคุภะวะโตปัจจโสสุภะวะเอตทะโอจ ạ สิโรกะมะนุกขะสามิยะกัพปะมาตะทัตสิตาเยสิตาคิริะภะระปะหิตทตะสมาทิตาตุทุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมโพนุโพธาตะมะนะสาสุทธาวิปัะสันะมะลาลิวิลาหินโยไปจัตเตยตัตตะวะ วะนีกปิรวัตตะเทเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวกีสัลเนสลาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตะพิโกวุเตจัตตปะมะกะลังสุตตะวะอุทัสสุตสาสะนังเตสัมปาตุอัมญานังอัมอนุสานังทัสสะนังอัปเปเกสัตตะมัทธะ สังขสัมปัตัตตะลิงสังตังเอเกสังขสังนัมอะมนโสสางนัตตัสสงอะเปเกนังตมัตทักขังจิสาสะภาภะธาอุตันหาสัพพงอะเปญญายะวะวะขิตะวาจะุมาตะโตอะมาตะจิสัทธาสวะเกสารนิอะเตเทวา เทวก,กายาอาภิกันตเตวิชาณาทาภิคโอเยโอหังกิตยสามิขิราอิอนุปภะโสสตตะัสะอา,าวะยะค้ากัมอมากะปิระวัตตะวาจิมันโตยุติมันโตวัน,ว,นวันโตยัสสินโนมุระมานาอาภิกามังอิคุณังสมิติวะนง ชสะชชาสหัสสาเยมะวตาญาคานวัตตะวันนิโนอิติมันโตพุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนมุทาะมารณะอภิกามังภิกุนังสมิติวนาอิเจนะโสสะสะสหัสยาขานาวัตตะวันนิโนอิติมันโตพุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนมุทามานณะอภิกามังภิกุนังสมิติวนาเปสาเมตตาปัญจสตตา ยักษานาวัตวรรณิโนอิติมโตชุติมโตวันนาวัตโตเดสสินโนมุทธมานาอภิฆามังพิคุนังสมมิติวันังสมเพโลราชาคหิโกเวปุปัสสะนิเวสะนังเพรโยนังสัตตสาหัสังยักษานังปะฏิปปาสสติกัมภิโรราชัคขิโกโสปัสสะมิติวันังภูปิมันจติสังราสาทัตจารถุปัสสะสัตติขัตธรรม ทานังอธิปติมหาราชยสัจสิโสปตาปิตัสสะภะคะอุอินทะนามามะหัตระราอิทธิมันโตพุติมันโตวนนั้นมันโตยะสัจินมุท่ามานาอภิสภพะอภิการมังพิคุณังสัมมิติมุนามทักษิตังจะติตังราชาวิรุณหัตัมปะสาสติจรมพันคุมพันธานังอธิปติมหาราช มหารารรรชายัสสิโสปัตตาปิตัสสะพระหกูอินทนามามหาภระราอิทิมันโตุติมันโตวนะวันตุยัสสิโนมูทัพานาอภิการมังพุกลังสามิตินพนังปัญชิมันจเจสังราชาวิรูปัโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปตตาปิตัสสะพระหกูอินทนามามหา พระราอิติมันโตชุติมันโตว,นว,ตว mana, ันละมนโตยัสศศิโนมุทมาณาอภิกรรมพิคุณนงังสม,มิติงวันละอุตตะรันจัติสังราชากูเวโรตัปปะสาธสิตยาคาัคขาปฏิปฏิมหาราชาะสัศสิโสปัตตส so, ปิตปตสัพหัวอินทนานามะพระราอิติมันโตชุติมันโตว,นวตันละมนโตยัศศิโมุทมาณาอภิกรรมพิคุณนงังสม,มิติงวันละ ภูริมัทิสังทัตะลับโธทัขิเนนะวิรุณหโลปัชิเมนะวิรูปโคปเวโรอุตตะลังทิสังจตตะโลเมเตมหาราชาสัมันตาจตุโรธิสาธันละอันอนมานาอัตถสังเวปิกาปิละวัตถเวเอสังมายาวิโนทาสาอาคูวัตจักนิกาสัททามายา ภูเทเวเทววิภูจะวิภูโตสหะจันทนกามะเสโทจะสิน,นังมันทั้งนิมันทั้งจะปะนาทโทโอปมันโชจะเทวะสูโตจะมานกั